ช็อกซ้อฝัน อ้างภรรยาใหม่พ่อคุมสติไม่อยู่เมายาเผาบ้านวอดทั้งหลัง เรียกได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความตื่นตระหนกให้หลายคนไม่น้อย หลังซ้อฝันเผยคลิปขณะที่บ้านของคุณพ่อกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง พร้อมชี้ว่าผู้ก่อเหตุคือภรรยาใหม่ของคุณพ่อ ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันสาเหตุอาจมาจากพฤติกรรมหลอนยา โชคดีที่ทุกคนปลอดภัยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ โดยซ้อฝันเล่าถึงเหตุการณ์และเก็บหลักฐานเป็นคลิปยืนยันพร้อมระบุชัดว่า พฤติกรรมของฝ่ายคู่กรณีถือว่ารุนแรงและไม่สามารถมองข้ามได้ ซึ่งเธอได้ยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเต็มที่ เพื่อปกป้องสิทธิ และป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดซ้ำขึ้นอีก เรื่องราวนี้กลายเป็นที่พูดถึงในโซเชียล พร้อมเสียงให้กำลังใจซ้อฝันให้ผ่านเรื่องราวไปอย่างปลอดภัย ขอบคุณ New เอ็น ที เอช ค่ะ